ของน้องอันนี้ใช่ไหมไป กี่แพ็คอ่ะ นี่นี่อยู่ด้านบนเนี่ยอ่ะหยิบ
เล็กๆก็ได้
หยิบไปเลยวางเบาๆนะเดี๋ยวแตกวางเบาๆเดี๋ยวมันแตก โอเคไปถือมาเดี๋ยวช่วยไหม ช่วยถือไหม เสร็จหรือยังหรือว่าเดินต่อ เอาเดินต่อเดินไปไหนเดินไปสิ ไม่ต้องลากมาเดี๋ยวนะป๊อปช่วย หรือหรือน้องจะเอารถเข็น มันมีด้านในอยู่รถเข็นคันเล็กมานี่มา น้องป๊อปเหมือนเห็นรถเข็นคันเล็กอยู่
เราก็
นี่นี่
ใช่ไหม
มารถเข็นคันเล็กมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วหลบพี่ๆด้วยหลบพี่ๆด้วย นี่ เอาวันนี้ก็ได้มาเร็ว รอก่อน นี่น่ารักไหม อ่ะแล้วเราก็ใส่
นั่งใช่ไหม
น้องนั่งไม่ได้ไงเต็มไง อ่ะแล้วก็น้องเข็นไปได้เลยเข็นง่ายแล้วเข็นด้านล่างก็ได้นี่จับตรงนี้ก็ได้
ทำไมนะจะนั่งไม่ได้
เธอเลยมันอันได้
ไม่
อ่ะนะป๊อปไม่จับไป เธอเลยอ่ะ ใช่ของเขาค่ะเรายืมไงแล้วเดี๋ยวเราก็คืนพี่เขา ถอดหมวกก่อนแม่ร้อน นะป๊อปก็ร้อน
น่ะ
ที่นี่เหรอนะป๊อปน่าจะถูก
ตอนนี้มีเรื่อง
ที่น่าปผมดินน่ะ
ใช่
ที่น่าปผมดินน่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็รถ ที่ นี่ก็บาร์บี้
บาร์บี้อ่ะน้องอยากได้บาร์บี้เหรอ
ผู้หญิง
เดี๋ยวนะ ของผู้หญิงเราก็
ไม่น่าไม่สู้
เอานะป๊อปไม่ช่วยโอเคมาเองเนาะ ของผู้หญิงผู้ชายเราก็เล่นได้ไง
ไม่เป็นไรหรอก
เรามีสิทธิ์ที่จะเล่นเดี๋ยวรอก่อนนะป๊อปดูสิ อุ้ยเจ็บอ่ะโดนอะไรเนี่ย เวลตันใส่ไหมเสื้อคอกระเช้าน่ารักดี ไม่ใส่อ่ะ
มันไม่ได้กด
ไม่คอกระเช้า <laughs> ทำไมอ่ะ
เหมือน ชาลีไง
คอยทิ้งว่า
ตกไงน้องเก็บก็ได้น้องช่วยพี่เขาเก็บก็ได้ เก็บใส่เข้าไป พอแล้วแหละโอ้เก่งจังเลยช่วยพี่เขาด้วย ดู <laughs> เธออะไรช่วยเขาเก็บร้านแล้ว เก่งจัง ใช่โอเคน้องเก่งจังช่วยพี่เขาเก็บเนาะ แล้วเราดูอะไรกันอีกอะมันไม่มีอะไรแล้วอะ ไป
น้องเห็นเป็น
เข็นมาเลย
ของที่เขา
นี่มาทางนี้มา หนูระวังชนพี่ๆเขาด้วยหนู ดูพี่เขาด้วยโอเคมา น้องมาฝั่งนี้มา
ไม่
ไปฝั่งไหนน้องอยากไปฝั่งไหน
ไม่อยากไปฝั่ง
อ่ะมา
นะป๊อปไม่ถือนะป๊อปไม่ถือ
อ่ะไม่ถือไม่ถือหนูถือเลยอ่ะ
นะ
ง่าย
เออเออเออเก่งจัง แล้วก็ไม่ต้องถือเดี๋ยวน้องเข็นเอง
รอนะป๊อบด้วยรอนะป๊อบด้วยไปไม่ทัน
เพราะอ้อไม่
เดินไม่ทันแล้วเนี่ย
จะดูช่องนี้ไงจะจะจะสำรวจช่องนี้ไง เธอบอกว่าเราเธอติดตามรวจโจกคนนี้นะ
พี่เขาเหรอ
ฝั่งนี้ยังไม่ต้องไงมาฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวป๊อบไปดูฝั่งนี้หน่อยนิดนึงนี่ช่องนี้ช่องนี้มานี่มา
นะ นะนะป๊อปนะป๊อปไม่ต้องถือเลย
ได้ได้ได้นะป๊อบไม่ต้องช่วยเลยเนาะเดี๋ยวน้องเลี้ยวไปเอง ยังมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เอาซูโม่นี้สักหน่อยไหมอันเล็กๆอ่ะเดี๋ยวรอก่อน ไหนอ่ะอันเล็ก
ไว้นะ
ๆนี่น้องหยิบอันนี้ไปให้น้าป๊อปหน่อยถุงเนี้ย
ซูโม่กับไว้ก็คือ
ได้หนึ่งถุงใส่ไปเลย โอเคเยี่ยมมาค่ะ
ใส่เบา
โอเคนะป๊อปไม่ถือแล้วมา เดี๋ยวนี้ช่วยนะป๊อปได้เยอะแล้วเนี่ยมาช่วยซื้อของแล้วเนี่ย
ๆป๊อปไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
รอก่อนรอก่อน
แล้วป๊อปไม่ต้องเหนื่อยแล้วค่ะ
มานี่มานี่มาฝั่งนี้ชนชน ระวังชนของพี่เขา มามา
เห็นไหม
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
เหนื่อยแล้วเนี่ย น้องช่วยน้าป๊อปได้แล้วเนี่ย
ช่วยฉันเจอเดี๋ยวฉันไม่ได้จับนี่
เออ
แต่ฉันเสี้ยวอยู่ยังเนี่ย อันน้องไปไปฝั่งนู้นช่องนี้ช่องนี้น้องป๊อปจะไปช่องนู้น อุ้ยมาฝั่งนี้ดีกว่า มาฝั่งนี้ เดี๋ยวชนของพี่เขาระวังด้วยระวังด้วยไปเลี้ยวไปฝั่งนู้น
นะไม่ต้องช่วยเลย
นี่ไง โอเคไม่มือนะป๊อปโดนไปนิดนึงไง
โอ้เคยเผาอะไรเนี่ยไม่ต้องพูดเลย
รอด้วยสิเธอ รอนะป๊อปด้วย
เธอเธอน้อง
น้องเอาเอลเซ่ไหม
เออเออ
อันเนี้ยกินไหมแบบเนี้ยเอาอยู่ไหม ที่น้องกินที่ตาตากินนะสีเขียวเหรอหรือสีเหลือง โอเคหยิบไปสีเขียว มา
ไม่ต้องช่วยเลย
กลับมามาไม่ได้ช่วยไม่ได้ทำอะไรเลยสักนิดนึง
กลัวช่วย
ระวัง นี่น้องมาฝั่งนี้หน่อยถอยกลับมา เลี้ยวมา
น้องป๊อป น้องป๊อปเดินทางส่งรถแล้วน้องให้เขาได้รู้สึกว่าได้ทำงาน
เออนี่อ่ะฉันพาเดินโรบเลยเธอ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ เดี๋ยวมาฝั่งนี้มาเร็ว เข้าหลุมเลยน้องระวังที่แคบนะ โอเค อ่าเป็นช่องเล็กๆ ต้องระวังนิดนึง ระวังนิดนึง อันใหญ่น่ะนะนี่มาฝั่งนี้ ที่บ้านอะไรเหมือนบักมานี่มานี่เรามานี่เรา ชิปโก้ มานี่มา เวตันเอาน้ำมะเขือเทศไหม รอก่อนรอก่อนไม่ใช่อันใหญ่ขนาดนี้รอก่อน น้องเวตันกินด้วยเหรอน้ำมะเขือเทศอ่ะ อ่ะ เอาไปใส่ ซื้อไว้ไงเก็บไว้จะได้แช่ตู้เย็นวันที่น้องอยากกินไงเราก็จะได้กินกัน ไปถอยไป อืมน้าป๊อกดูน้ำผลไม้หน่อยสิมีน้ำผลไม้อะไรนะป๊อกกินบ้างมาตรงมาตรงมา ตรงมาเลยตรงมาเลยน้อง ไป ชนชนชนดูด้วยดูด้วย นี่มาฝั่งนี้นะป๊อกเห็นแล้วมาเร็ว วิววิวถอยมาให้นะป๊อกหน่อย นี่มันไปไม่ได้ไงทางนั้นอ่ะ นี่มาทางนี้มาเร็ว
ผมไม่ต้องช่วย
ออกมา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  เดี๋ยวมาฝั่งนี้
แต่นี้น้อง
นี่มาช่องนี้ช่องนี้ตรงไปเลยตรงไปเลย รอด้วยรอด้วยตรงแต่รอนะป๊อปด้วยไงเราเดินไปพร้อมกันไง ขอบคุณน้องไวตันมากเลยช่วยนะป๊อปได้เยอะแยะเลยเนี่ย
เหม็นมาก
เครื่องปรุง มันเป็นกลิ่นเครื่องปรุงน้องไวตันไม่ชอบเหรอเวลเวลเวลนี่ซีเล็ก เขาเขาขายเป็นแพ็คเนี่ย ไปเดี๋ยวค่อยไปหาเป็นกระป๋องให้น้องเขาขายเป็นแพ็คเราไม่ได้จะกินเป็นแพ็คขนาดนี้ไงน้องก็ไม่ได้กินเป็นแพ็คใหญ่
ไม่ต้อง ช่วยนะ
เอามามา ได้ได้ก็มา ดึงตรงมา
เป็นรังเป็น
ไหนล่างด้านบนก็ได้ด้านล่างก็ได้ไง รอนะบ๊อบด้วย แป๊บหนึ่งนะบ๊อบเข้าช่องนี้แป๊บหนึ่งนะ นะบ๊อบเข้าช่องนี้แป๊บหนึ่งนะ มาเร็วถอยมาถอยมา ถอยมาเลี้ยวมา ฉันไม่เหนื่อยหรอมีคนรุนรถได้ฉัน มา เขียนมาได้ไหม ขอบคุณน้องเวตันค่ะ อะไรมาเลยมาเก่งจัง เราจะมาดูกางเกงไงมันมีไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย ต้องให้พี่ป๊อปมาดูไง ไป มาค่ะอ๋อนะป๊อปจะมาดูแป้งสักหน่อยไง ไป ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่มาฝั่งนี้ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะเธอ
ไม่มีอะไร
ใช่ฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อด้านในกันก็ได้เราซื้อชิ้นเล็กไงเราไม่ได้ซื้อยกแพ็ค ในเนี้ยส่วนมากมันจะเป็นของที่ยกแพ็คเนี่ย
ไม่ต้องช่วย
นะป๊อปเกาะหน่อยได้ไหมอะนะป๊อปเมื่อยแขนแล้วไป เดินมาเดินมา
ขับรถเขาวิ่ง
น้องไวตันช่วยไงช่วยทำงานเนี่ย
ว้าว
ช่วยนะป๊อปมาซื้อของเนี่ยเอาไปเลี้ยวไปฝั่งนู้น แล้วกลับไปตรงไปเลย
ครับ
ไม่มีดีนี่เป็นขวดเหรอตันเป็นแกลลอนอะ
น้องเก่งมากเลยนะป๊อ
ดูซิดู ไม่มีไงเป็นแกลลอน ไปไปซื้อของด้านหน้าอีกนะก็ต้องไปซื้อของด้านหน้าอีกมาเร็ว แพมเพิร์สน้องไม่ต้องแล้วน้องมีแพมเพิร์สของน้องอยู่แล้วไงที่บ้านไง
ไหนแกแล้วน่ะ
แกลลอนไม่มีไงนะป๊อกบอกว่ามันยังไม่มีไงไปเข็นรถไป โอ้ระวังชนของพี่เขา เอียงมาฝั่งนี้หน่อยค่ะ มา นะป๊อกไม่ได้ช่วยแล้ว ช้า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  นี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ น้องเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวน้องจะตกมาเร็ว กาวเหรอน้องไม่ต้องเอากาวไหมล่ะมานี่มานี่มานี่ ไหนกาวลาเทคขวดเล็กอะ กาวสีขาวดูก่อน จับเบาๆนะ นี่มารถเข็นไปด้วย เธอกาวน้ำไส้นี่ก็ติดกระดาษได้ใช่ แต่ฉันอยากได้กาวกาวลาเท็กซี่ข้าวดู
ได้
ไปต้นมานี่เร็ว
อ๋อ การรับใส่ก็ก็ไม่เอ่อได้
เวล เวลเวล เวลมาเก็บให้พี่เขา เวลตัน ไม่ได้ เพื่อนนอนอยู่ไม่ได้ไม่ ออกมาออกมา มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไม่ไม่
แล้วน้องจะไปเล่นกับเพื่อนได้ยังไง เพื่อนอยู่ด้านใน มาเร็วมาเร็วไปช่วยเข็นรถให้น้าป๊อบหน่อยมาเร็ว ไปช่วยนะป๊อปเข็นรถไหนนะคนเก่งนะ
ดู หน่อย
ดูก่อน bye bye เพื่อนๆหน่อย bye bye เพื่อนๆไม่ต้องเข็นให้เพื่อนๆหนุนแม่เขาเข็นอยู่ล้อล้อกันล้อกันปล่อยปล่อยปล่อยไปให้นะป๊อปมานี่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 ไปเข็นรถตัวเองไหนรถตัวเองอยู่ไหนไปที่รถตัวเองช้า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  ไม่ใช่ นู่นรถน้อง ไปเอารถคัน
คันไหนก็ได้
คันใหญ่ได้ยังไงเราเอาคันเล็กมาไงเมื่อกี้ เดี๋ยวคันใหญ่เดี๋ยวเราค่อยมาเอาอีกเอาแบบเล็กแบบนี้ไปก่อนเนาะไวตันเนาะไป ไวตันไม่ใช่ใช้เยอะ ไวตันใช้นิดเดียวเอง เอาสีอะไรอะสีเมจิกไหมไม่ต้องหรอกมา
ดูพี่ดู
แป๊บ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  <laughs> เอ้ยโน่เวล มานี่เร็วพี่ๆไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายน้องต้นจะไปจ่ายตังค์แล้วเนี่ยบ๊ายบาย โอ้รีบนะคะไป มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไหนไปรถเข็นน้องไป มา น้องโบต้องช่วยจับไหมอ่ะ ไปด้านนอกเลย ชวนพี่ ขับตรงไปให้นะป๊อปหน่อยระวังรถด้วยช่วงนี้มันแคบมากมีพี่ๆเดิน นี่ไงรถน้องรถเข็นน้องเนี่ย น้องระวังด้วยนะ ใช่ค่ะนี่เข้าช่องนี้แป๊บ เข้าช่องนู้นแป๊บนึง ช่องนี้แหละโอเคเลี้ยวมาเลย มา ไม่มีอ่ะ ไปไปจ่ายตังค์กัน
น้องขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ ไหนเอาไปไหนเนี่ยไปเอารถไปจ่ายให้นะป๊อปหน่อยไป
ขาม
จ้า
อยากกินมะขาม
มาค่ะวันนี้ไม่มีไงมันเป็นสบู่ไงเรากินแบบนั้นไม่ได้ไปนี่เอารถไปจ่ายให้หน่อยไป เข็นไป เดี๋ยวไปเลี้ยวทางนู้นก็ได้นะ ช้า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 มาทางนี้ เอามีคนมีคนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวช้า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  มาทางนี้ทางนี้ค่ะ เอาหนีไปเข็นไปเลย ช้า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 ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวโดนพี่เขา พี่เขาเดินเยอะมาเร็ว
อืม
ช้าช้าถ้าไม่อยากให้น้าป๊อปจับนะ อืมชนเลย มา
ไม่จ้า
ก็ไม่ได้เอามามาเลี้ยวมาฝั่งนี้ อะไรน่ะบ๊วย เจ็บฟัน เอานี่เลย นู่นไปฝั่งนู้น นู่นนู่นยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จต้องไปจ่ายตังค์ก่อน นู่นไปรอจ่ายตังค์เลย นู่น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  รอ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 มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ มานี่มานี่ น้องนี่ก่อน เอ้ยโน น้องต้องขออนุญาตก่อนไงถ้าน้องจะจับพี่เขาอ่ะ
พี่คนนี้ไม่เอาพี่คนนี้ดำ
ไม่ใช่ พี่พี่มาซื้อของไง พี่พี่มาซื้อของเหมือนเราเนี่ยแหละน้องต้องรอคิวก่อน เอาน้องนั่งก่อนพักเหนื่อยก่อน น้องเข็นรถมาเหนื่อยแล้วเมื่อกี้ เร็วเดี๋ยวมันตกไม่ได้ มานั่งฝั่งนี้ อันนั่งอันนี้ ฝั่งนั้นเดี๋ยวมันตกใส่หัว
อะไร
สินค้าของพี่เขาได้รับความเสียหายไงเดี๋ยว
ขาดเลยห้ามเด็ดขาด
ใช่อันตราย
ห้ามเด็ดขาดเลย
ใช่มาฝั่งนี้
ห้ามเด็ดขาดเลย
เวล อะไรอ่ะไปเก็บมาใส่อย่าเพิ่งถอดเดี๋ยวไปถอดที่บ้านไปหยิบมาก่อนเร็ว
น้องหนูไง
เหนื่อยก็ต้องเก็บมาน้องต้องใส่ก่อน
น้องหนู หนูโดน
ไม่ได้ น้องร้อนน้องก็ต้องใส่ก่อนไม่ล่ะน้องใส่ก่อน สกปรกใส่ ใส่ก่อนเร็ว
น้องไม่ต้อง
เวล คืออะไรอ่ะน้องเราคุยกันแล้ว เราคุยกันแล้วนะ งั้นนะป๊อปรอบหลังน้องไม่ได้มาซูเปอร์ชิปกับน้าป๊อปแล้วนะ เอาใส่รองเท้าก่อนเร็วๆ เราต้องรอจ่ายตังค์ไม่ใช่เหรอเวลตัน
ไม่
ใส่
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
งั้นก็ไม่ต้องซื้อเอาของเก็บให้หมดเลย นมของน้องก็เก็บเลยนะ น้องใส่รองเท้าแล้วรอเนี่ยแค่รอแล้วเนี่ยรอจ่ายตังค์แล้วเนี่ยน้องเก่งมากแล้วเนี่ยวันเนี้ย ใส่รองเท้าก่อนเอาพี่เข้ามาพอดีใส่รองเท้าก่อน
ที่เขามา
น้องเก่งมากแล้วเนี่ยวันนี้
ที่ ที่เขาไม่ถึง
ใช่น้องแค่รอจ่ายตังค์ก่อนเนี่ย น้าป๊อปรู้ว่าน้องเก่งไง วางให้พี่เขานี่น้องเอาขนมวางให้พี่เขาหน่อย ขึ้นไปวางให้พี่เขาเก่งมาก เอานี่ เอานี่เอากาวางให้พี่เขาด้วย อืม
ก็เจ็บนะเนี่ย
เอาวางให้พี่เขา
ก็เจ็บนะเนี่ย
ไม่เจ็บอันเนี้ย กาวไม่กัดมือหรอกอันเนี้ย
ก็ไม่จัดมือ
อืม จ้า เอาให้พี่เขาก่อนยังไม่ได้สแกนเลยใช่ไหม นี่เอาให้พี่เขาก่อน
เดี๋ยวน้องถูกกว่านี้นึ่
ใช เราต้องจับเบาๆ
ง น้องถูกกว่า
นี่ถามพี่เขาด้วยว่ารถเอาไว้ตรงไหนครับ
รถเอาไว้ตรงไหน ครับ
ขอบคุณครับบอกพี่พี่เลยขอบคุณครับ ไหนปล่อยก่อนเดี๋ยวของเขาพังนี่น้องจับอันนี้จับรถตัวเองไว้ก่อนจับไว้แน่นๆเดี๋ยวรถหาย อุ้ยอุ้ยหยอกโลแล้วนั่น ศูนย์แปดศูนย์ห้าสองเก้า เจ็ดสองสองหนึ่งค่ะ จับไว้จับไว้เดี๋ยวเอาไปคืนเขาเร็วรถพี่เขาพี่เขาอยู่ด้านหลังโอนนะคะ เวลตัน นี่เร็วออนนี่เร็ว
ไม่พูด
พี่เขาไม่โอเคไงนะป๊อปรู้ว่าน้องเมื่อยรอก่อนแป๊บเดียว นะป๊อปรีบให้น้องอยู่เนี่ย ขอบคุณค่ะไปเสร็จแล้วถือของตัวเองไป มาเร็ว bye bye พี่ๆด้วย นู่นฝั่งนู้น มาเร็วเร็วเอาฝั่งนู้นให้หมดหมดเลยเอาเข็นรถมาไว้พี่เขา เข็นมา นี่ไว้ตรงนี้ก็ได้ เอาไว้ตรงนี้โอเค bye bye อ๋อไว้ตะกร้าด้วยใช่ไหม โอเคค่ะ เอาไว้ล็อกตรงนี้ก็ได้นะไป ไปค่ะ เวลพอแล้วมันชนของเขาเราต้องช้าๆเดี๋ยวมันจะชนของพี่เขา ไหนรถน้องรถน้องอยู่ รถเยอะ ใช่หรือเปล่า คันนี้ไหม เดี๋ยวตอนนี้
มันเยอะ
มาน้องเหนื่อยมานะป๊อปเข้าใจว่าน้องเมื่อยแล้วมาเร็ว มานั่ง
นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่คันนี้คันนี้ของพี่เขามาเร็ว
หนูนั่งดู
น้องนั่งนั่งรถตัวเองดีกว่าเดี๋ยวมันร้อน ร้อนร้อนขึ้นรถตัวเองดีกว่าร้อน ใช่น้องขึ้นรถตัวเองก่อน
เขาก็ร้อน
ใช่ค่ะ
รถน้องก็ร้อน